ก็มาถึงกิจกรรม April Fool Day นะครับของปีนี้ก็จะเป็นละมุนตุ้น Kingdom ลิขิตน้ำตาลหวานนะก็คอนเซ็ปต์ค่อนข้างดีนะครับที่ทำเป็นการ์ตูนในรั้วโรงเรียนนะครับเรื่องราวคล้ายๆนะก็คือเป็นเกมจีบหนุ่มจีบสาวนั่นแหละตามสไตล์เราก็ต้องใช้หัวใจเฉพาะของเขานะครับในการเล่นนะครั้งละสิบห้าแล้วก็สามารถดูโฆษณาได้วันละสามครั้งนะครับก็จะได้เพิ่มอีกวันละสี่สิบห้าแล้วมันก็จะ regen เรื่อยๆนะทุกกี่นาทีไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวนะครับฝ่ายชายนะครับทั้งหมดสามคนมีพี่เข้มมีน้องพึกนะแล้วก็พี่มาดแมนในฝั่งของผู้หญิงนะครับจะมีรุ่นพี่รัสรินและโซบุรีแล้วก็ รุ่นพี่สายชนนะครับกับจะมีรูทลับนะครับซึ่งเป็นสร้อยลิลดานะครับก็คือของเซนลิลลี่นั่นแหละที่จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อเราสามารถจีบทั้งห้าคนแรกนะครับได้หมดแล้วนะก็คือเข้มพึกมาดแมนรัสรินแล้วก็สายชนครบหมดแล้วนะครับจนกระทั่งมอบของขวัญได้เนี่ยก็คือต้องจบแบบ happy ending นะครับ ซึ่งมอบของขวัญเนี่ย ก็จะใช้ไอเทมผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะครับในการส่งซึ่ง ช่องที่หกเนี่ยก็จะได้ส่งแล้วได้รางวัลมากสุดนะ โดยต่อวันนะครับส่งได้ทั้งหมด วันละคนคนละสิบอันนะแล้วก็แต้มที่มาตรงเนี้ย จนสูงสุด ห้าพัน เนี่ยจะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับก็จะมีเหมือนเหมือนกันมีพิมพ์ตัดให้นะ อย่างละสองแล้วก็มีลูกบาศก์นะครับให้สองร้อยมีฉายาของแต่ละคนนะทั้งหกคนเลยมีเพชรให้แล้วก็โปรไฟล์ให้นะครับซึ่งก็มาอย่าลืมมาเล่นกันนะครับถือว่าได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับอย่างนี้ผมก็ส่งไปแล้วก็มันจะมีด้านซ้ายเป็นส่งของขวัญด้านขวาเป็นหัวใจนะแนะนำว่าอย่าส่งหัวใจนะครับนอกจากว่าถ้าเกิดคนที่แบบเล่นจนครบหมดแล้วอ่ะถึงจะ อาจจะใช้ได้แต่ว่าแนะนำให้ไปส่งผลิตภัณฑ์นะครับดีกว่า ก็ส่งให้สุดไปเลยนะครับแต่ก็ต้องมีของแหละ เนี่ย ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดของที่เรามีมีน้อยนะเราสามารถ refresh ฟรีได้ด้วยคนละครั้งนะครับต่อวันนะเราก็จะ refresh ทุกสี่ทุ่มให้ ก็เลือกเอาของที่เรามีเยอะๆนะครับไปส่งก็ได้เพราะยังไงช่วงเวลากิจกรรมมันหลายวันอยู่ละยี่สิบกว่าวันมั้งก็สบายๆนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลในส่วนของ Happy Ending นะครับทั้งหมดหกอันนะ ก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรนะครับแล้วก็ความทรงจำก็คือส่วนใหญ่ถ้า Happy Ending ก็จะได้ภาพตัวนี้เพิ่มมาอยู่แล้วนะครับเป็นตัวชิ้นส่วนแสงประกายนะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะส่วน Bad Ending เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำแยกให้เพราะว่ายังไม่ได้ยังได้ไม่ครบนะครับแต่ว่าของรางวัลก็ไม่ได้มีเยอะหรอก ส่วนใหญ่ก็ตอบตอบที่แบบเราจีบไม่ติดนั่นแหละเดี๋ยว ค่อยมาทำทีหลัง แล้วก็ถ้า Happy Ending หมดนะครับก็จะได้กรอบรูปพิเศษด้วยนะครับของทั้งหกคนนี้เลย เอาล่ะสำหรับของวันนี้นะครับผมก็จะจีบสามหนุ่มให้ดูก่อนนะก็คือมีพี่เข้มมีน้องพึกแล้วก็รุ่นพี่มาดแมนนะครับก็ต้องเลือกอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อให้ได้ Happy Ending นะ ก็จะมีทั้งหมดห้าวันนะครับ วันแรกเนี่ยเราก็จะต้องตอบคำถามของทั้งห้าคนเลยนะ แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้ อันนี้ไม่ได้มีผลอะไรหรอก ตั้งๆไปเถอะ แต่ถ้าใครอยากเล่นแบบขำๆนะครับ ให้แบบเป็นจิ้นการตัวละครก็ตั้งชื่อไปเล่นๆก็ได้ แล้วก็สามารถเล่นอัตโนมัตินะครับ มันก็จะรันข้อมูลไปเรื่อยๆ แต่ว่า ง่ายๆก็คือเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ กดข้ามไปเลยก็ได้ มันจะข้ามไปถึงช่วงที่เราตอบคำถามไปเลยนะ หรือใครจะอ่านในเรื่องก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าต้องเล่นหลายๆรอบอะก็ เอ่อแม้ก็ต้องดูซ้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ รูทแรกเราจะเป็นพี่เข้มนะ เพราะฉะนั้นของคนอื่นนะตอบอะไรก็ได้ เพราะว่ายังไงสุดท้ายมันมีผลที่วันสุดท้ายครับ ตอบตอบข้ามไปนะ เราจะ happy ending คนไหนของคนแรกนี่ผมก็จะเป็นของพี่เข้มก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ตรงเนื้อเรื่องห้องห้องนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะปรากฏเมื่อเรา happy ending ห้าคนแรกก็คือเป็น route ของตัวเซริลลี่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเจอตรงเนี้ย ให้เลือกเป็นถามว่าใครก่อนนะ ถ้าเกิดเลือกเปิดประตูข้างบนอ่ะมันจะจบทันทีเลยนะครับ เป็น bad ending นะ แล้วก็ล่างก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปต่อไม่ได้ แต่จริงถ้าเกิดครั้งแรกเพื่อนจะไม่เจอ route นี้อยู่แล้วล่ะ สำหรับ route แรกของพี่เข้มนะครับ พี่มหกตอนจอมันตพานนะ สำหรับวันแรกจะต้องตอบ เรียกครูอ่าเรียกอาจารย์นะครับ ห้องพยาบาลให้ไหมข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็ข้าม จากนั้นก็จะจบวันที่หนึ่งนะครับ ไปสู่วันที่สอง วันที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ เจอคนอื่นตอบอะไรก็ได้ อ่าทีนี้พอเจอตรงนี้นะ เพื่อนๆจะต้องเลือกไป อ่าอยู่ตรงขอเพลิดเพลินกับความสันสันโดษนะครับ ข้างบนนะ เขาก็จะเป็นเรื่องไปเจอกับพี่เข้มนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือห้ามตอบข้อบนเช่นกันนะครับ ถ้า พี่ถ้าไปถามเรื่องว่าปีเกิดเนี่ย ก็คือจะจบรูทแบบ bad ending เช่นกันให้ตอบข้างล่างนะ พอดีไม่รู้จะไปไหนนะ โอเค แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นมันจะให้เราเลือกไปพบอีกประมาณคนสองคนอ่ะนี่จะไปไหนก็ได้นะ แต่ให้ระวังรูทของ อ่าส่วนที่เป็น มันจะมีรูทของสายชนอ่ะ แต่ว่าในนี้ช่วงแรกๆจะไม่มีนะ จะไปแปลงดอกไม้ของพฤกษ์นะครับ ชมรมนี่จะเป็นของรัสลิน แล้วก็เดินดูรอบๆนี่จะเจอกับมาดแมนนะ ก็แล้วแต่แปลงไหนก็ได้นะครับ ไปแต่ว่าเนี่ยรูทของสายชนจะปรากฏขึ้นมาประมาณช่วงที่สามเนี่ยคำถามที่สามคงต้องถามเพื่อนคนอื่นดูซึ่งตอนนี้ให้ระวังนะถ้าเลือกไปตอบอ่ะเราจะไปที่ดาดฟ้านะครับ แล้วดาดฟ้าเนี่ยถ้าเกิด เราเลือกหมดสนุกสละกลับบ้านดีกว่ามันจะจบแบบ bad ending ของสายชนนะครับ ก็ให้เลือกข้างล่างนะรอสายชน มันก็จะไปข้ามไปวันต่อไปวันที่สามนะครับ หรือว่าตอนนี้เราอยู่ที่รูทของพี่เข้มนะครับ อันนี้มันมีในเรื่องเดียวนะครับ อ่าทีนี้ตรงนี้พอคำถามตรงนี้ให้ เอ่อเดี๋ยวนะอันนี้เพราะสงสัยในทักษะการทำอาหารของพี่เข้มนะครับ ข้างล่างสุดนะ แล้วก็พอถึงตรงนี้จะเป็น ทิ้งช็อกโกแลตลงถังขยะนะครับข้อที่สอง แล้วเข้าสู่วันที่สี่นะครับ โอเคพอวันที่สี่ให้ไปที่ เสียงกรีดร้อง ที่ทิ้งขยะนะครับข้อที่สอง แล้วก็ ตรงนี้ต้อง ห้ามแจ้งตำรวจนะครับให้เลือกข้อบนถ้าเรื่องถึงตำรวจรุ่นพี่จะโดนหางเลขไปด้วยห้ามแจ้งตำรวจนะครับถ้าแจ้งตำรวจก็จะจบแบบ bad end เช่นกันนะแล้วก็จะไปพบรุ่นพี่นะครับ แล้วก็จะจบในเรื่องของวันที่สี่แล้วก็เข้าสู่วันที่ห้านะ วันที่ห้าจะอยู่ที่ห้องพยาบาลนะครับ ก็ตรงนี้ ข้างบนจะเป็นน้ำทะเลของสายชน ถ้าข้างล่างจะเป็นของมาดแมนรู้สึกแล้วก็ให้เลือกข้อที่สองนะเปิดม่านด้านขวาที่มองเห็นเงาเหลี่ยมๆนะ แล้วเจอกับพี่เข้มนะครับในลุคแบบแบดบอยนะ น่าจะบาดเจ็บมาไปตีกับชาวบ้านเขา โอเคทีนี้พอจบวันที่ห้านะครับเราจะได้เลือกว่าจะไปพบใครแน่นอนเราสร้างความสัมพันธ์กับกับพี่เข้มมาตลอดนะครับก็ต้องไปพบกับรุ่นพี่เข้ม โอเคก็จะจบแบบ bad ไม่ใช่ happy ending ของ คนรุ่นพี่เข้มนะครับโอเคมันก็จะได้รูปพิเศษด้วยเช่นกัน happy ending ของพี่เข้มจบไปนะครับ โอเคประมาณนี้ต่อไป จะเป็นรูทของน้องพฤกษ์นะครับก็จะเหมือนเดิมเลย ถ้าเป็นรูทของน้องพฤกษ์นะครับก็จะต้องตอบว่า โดนแกล้งเล่นสินะ ข้อที่สองนะครับ ของคนเดินเหมือนเดิมตอบอะไรก็ได้ ห้องวิทยห้องวิทยาศาสตร์นะครับอย่าลืมนะให้ถามว่าใครห้ามเปิดประตูนะครับ ก็จริงๆตรงนี้ระวังอย่าตอบข้อแรกแล้วกันก็ตอบข้อที่สองก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าตอบถามเรื่องปีเกิดสองครั้งติดอ่ะก็จะจบ bad ending เหมือนกันนะ ให้ระวังแล้วกัน มันจะมีแบบช่วง bad ending ของแต่ละคนอยู่อ่าต่อไปน้องพฤกษ์วันที่สองนะครับจะเป็น รับปากไปที่ชมรมนะก็คือเอาสิ ข้อบนนะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่แปลงดอกไม้นะครับข้อที่สอง ไปพบกับน้องพฤกษ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ตอบว่าที่ฉันมาเพราะอยากเจอเธอน่ะข้อที่สองนะครับ ตั้งความสัมพันธ์ไว้ในช่วงแรกๆนะ เดี๋ยวมันจะไป happy ending ในวันสุดท้ายเองอันนี้ก็เหมือนเดิมนะมันจะต้องไปพบกับอีกสองคนแต่อย่าไปพบพี่เข้มนะครับเดี๋ยวไปตอบผิด bad end อีกให้ไปพบที่ปลอดภัยนะจะมี ตัวชมรมนะครับจะไปพบกับรุ่นพี่รัสลินนะครับ นี่ตอบเลยก็ได้เหมือนเดิม แล้วก็ มันจะมีเดี๋ยวนะ ให้เดินรอบๆก็ได้ ไม่ค่อยอยากไปเลือกไปไอ้ชมรมวิทยาศาสตร์เดี๋ยวจะไปเจอของอีกตัวหนึ่งอะเซนเลลี่อะ ตอนนั้นก็มีโอกาสเป็น bad end ค่อนข้างเยอะนะตัวที่ปลอดภัยก็จะมีสองคนเนี่ยรัสลินกับมาร์ทแมนนะครับ โอเควันที่สามนะครับ อันนี้จะต้องเป็น อ่าจะต้องรู้สึกอันนี้จะเลือกทำช็อกโกแลตนะครับข้อบนนะ แล้วก็อันนี้จะมีตัวเลือกคือไปทำขนมขนมกับพฤกษ์นะครับ ข้อบน แล้วก็ชมว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> มันอร่อยทั้งคู่ เอาข้างบนแล้วกันก็คืออร่อย แล้วก็วันที่สี่นะ อันนี้จะต้องเป็นผีขาวที่แปลงดอกไม้นะครับข้อที่สาม จริงตัวเลือกมันจะบอกอยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องไปพบใครบ้างนะส่วนใหญ่ ต่อไปก็คือ ค่อยยังชั่วที่เอาล่มมานะครับ ข้างบนนะ เราจะพบกับพฤกษ์นะครับ อันนี้ต้องเลือกกางร่มให้ดอกไม้สิ อ่าแล้วก็จะได้พบกับฉากแบบ <laughs> น้องน้องมากๆนะของ สมุนไพรอาพฤกษ์นะครับ เข้าใจตั้งชื่อนะชื่อไทยนี่แต่ละคนแบบพีคสุดๆพี่เข้มงี้ให้น้องพฤกษ์งี้มาร์ทแมนนะ โอเควันที่ห้าแล้วนะครับห้องพยาบาลจะเป็น อันนี้จะต้องเลือกรออย่างใจเย็นนะครับ จะได้พบกับน้องพฤกษ์นะครับ แล้วก็ ต้องเลือกแกล้งหลับนะครับข้างล่างนะอ่าขายหน้าจริงๆแกล้งหลับดีกว่า ซึนเดเระจังคู่ โอเคสุดท้ายนะครับก็จะต้องเลือกไปพบกับ แน่นอนนะครับไปพบพฤกษ์นะครับข้อแรก โอเคเราจะจบกับเฮ้ยพบกับ happy ending ของน้องพฤกษ์นะครับสายหวานนะครับวันนี้ โอเคเรียบร้อยครับต่อไปคนสุดท้ายเลยนะ เอาลืมอันนี้เดี๋ยวต้องไปเติมตัวหัวใจก่อน สำหรับ route ของมาร์ทแมนนะครับ ของวันที่หนึ่งนะ ของคนเดินตอบอะไรก็ได้นะครับ แต่ก็ยังตรงนี้ต้องระวังนะครับว่าถามว่าใคร แต่ก็นั่นแหละก็คือ route นี้มันจะไม่ได้เจออยู่แล้วจนกว่าเพื่อนๆจะ happy ending ห้า ห้าตัวแรกนะอ่ะต่อไปมาร์ทแมนนะครับ ให้ตอบว่าแค่หัวใจดวงเดียวก็เพียงพอแล้วข้อบนนะครับ ตรงนี้ก็คือการพลาดของพี่เข้มให้เรียกห้องพยาบาลนะ ระวังอยู่สอง route นี่แหละสายชนกับพี่เข้มเนี่ยอันตรายนะจบ bad ending ง่ายมาก อ่าตอนนี้จะไปพบมาดแมนต้องค่อยๆเดินดูรอบๆดีกว่านะครับอันที่สี่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไม่เจอ route ลับของเซนิลี่รู้สึกว่ามันจะอยู่อันที่สามมั้ง ตรงนี้ให้ตอบว่าพูดถูกแล้วล่ะนะครับอันแรกนะ แล้วก็อันนี้ไปพบพฤกษ์นะครับเพื่อกันพลาดแปลงดอกไม้นะ มีคนที่ปลอดภัยอะต่อแล้วไม่ bad end ก็จะมีแค่พฤกษ์กับ อีกคนก็รัสลินนะ อันนี้ชมรมนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างปลอดภัยตอบอะไรก็ได้ จากนั้นจะเป็นวันที่สามนะครับ อ่ะอันนี้นะถ้าเกิดให้ต้องเลือกข้อล่างนะครับเพราะเป็นโอกาสที่จะได้ไปห้องอื่นๆผมรู้สึกว่ามาร์ทแมนจะอยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเลือกข้อบนมันจะเจอพฤกษ์กับรัสลินมั้ง นะข้อล่างนะครับ อ่ะแล้วก็เสียงเจียวจ้าวนะครับ ก็เจอกับมาร์ทแมนนะ แล้วตอนนี้นะครับเช็ดครีมที่เลอะให้รุ่นพี่นะข้อบนนะครับอ่าก็จะ <laughs> ฉากแบบเวอร์เวอร์ การ์ตูนตาหวานจัดๆ แล้วก็เข้าสู่วันที่สี่นะครับ เราจะต้องเลือกเล่นเปียโนที่ห้องสภานักเรียนนะครับข้อบนสุด แล้วก็ตอนนี้นะครับก็เลือกต้องเลือกว่าถ้ารุ่นพี่สนุกกับมันก็ทำต่อไปเถอะข้อบนนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับวันที่ห้า ที่ห้องพยาบาลนะครับจะต้องเลือกเขียนอาการลงบนกระดาษอย่างครบถ้วนนะครับ ข้อสุดท้ายนะข้อที่สาม แล้วก็ตอนนี้ต้องเลือกว่างั้นมานั่งด้วยกันไหม อันนี้เขาหลงตัวเองจังเลย <laughs> ตามสไตล์แต่ละคนจริงๆโอเคไปลบพบกับรุ่นพี่มาดแมนนะครับ จบไป happy ending ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจีบหนุ่มทั้งสามนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆจะมาต่อกันที่อีกสามสาวนะครับโรสลินสายชนแล้วก็รุดลับอย่างอ่าเซลิลี่นะชื่ออะไรนะ <laughs> สร้อยลินลดาอะไรประมาณนั้นแหละโอเคถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ